ข้อที่สิบเจ็ด สมชายมีเงิน หกสิบ บาท แบงค์ยี่สิบ สามใบนะครับ เขาซื้อดินสอจำนวนสี่แท่งเหลือเงินสิบสองบาท <coughs> คิดหาราคาดินสอหนึ่งแท่งได้ตามข้อใด ราคาดินสอหนึ่งแท่งนะครับ ต้องการราคาดินสอหนึ่งแท่งได้ตามข้อใด แท่งหนึ่งจะเท่าใดนะครับ <coughs> มาดูช้อยที่หนึ่ง ยี่สิบลบสิบสองหารด้วยสี่เท่ากับสี่ ยี่สิบลบสิบสองเท่ากับแปดหารด้วยสี่เท่ากับ สอง ตรงกันไหมตรงกัน ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรง เท่ากับสี่ อันนี้เท่ากับสอง ไม่ใช่ ต่อไปช้อยที่สอง ช้อยที่สอง ยี่สิบ หารสี่เท่ากับห้า บวกสี่เท่ากับเก้า ตรงอยู่สมการคำตรง แต่มันผิด ผิดตรงไหนเดี๋ยว เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ หาออกมาแล้วมันถูกอยู่ <coughs> เท่ากับเก้าอยู่ แต่ว่ามันผิดนะครับ ช้อยที่สาม หกสิบหารสี่เท่ากับสิบห้า สิบห้าลบสองเหลือสาม ไม่ใช่เข้ากับห้า ต่อไปช้อยที่สี่ ช้อยที่สี่จึงเป็นช้อยที่ถูกต้อง หกสิบลบสิบสอง หกสิบลบสิบสองเท่ากับสี่สิบแปด สี่สิบแปดหารสี่เท่ากับสิบสอง เห็นไหมนี่ มันจะเท่ากับสิบสอง แท่งหนึ่ง สิบสอง บาทนะครับ แต่เราพิสูจน์โจทย์ว่ามันจะละโจทย์มันถูกต้องให้ถูกต้องเข้าไปอีก ตัวนี้มันผิดยังไงนะครับ มันก็ไม่ถูกนะครับ ตัวนี้แท่งละเก้า ตัวนี้แท่งละสิบสอง มันผิดยังไง ข้อช้อยที่ช้อยที่สองนี่ แท่งละเก้าบาท หามาได้แท่งละเก้าบาท ทั้งหมดกี่แท่ง สี่แท่ง สี่ซื้อไปสี่แท่ง แท่งละเก้าบาท ก็เป็นสามสิบหกบาท ซื้อไปสามสิบหกบาท เหลือเงินอีกสิบสองบาท รวมกันเป็นสี่สิบแปดบาท ไม่เท่ากับหกสิบบาทนั่นนี่ ได้แค่สี่สิบแปดบาทเอง ส่วนช้อยที่สี่ <coughs> ได้แท่งละสิบสองบาท แท่งละสิบสองบาท ทั้งหมดกี่แท่งซื้อไปสี่แท่ง ก็เป็นเงินสี่สิบแปดบาท สี่สิบแปดบาท เหลือเงินอีกสิบสองบาท สี่สิบแปดบวกสิบสองเป็นหกสิบบาท พอดีกับจำนวนเงิน ถูกต้องนะครับ ช้อยที่สี่ ถูกมากเลยนะครับ มาดู